สวัสดีครับเจมมาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ คลิป ขายของอีกแล้ว นะก็มีทั้งของฟรีของขายนะ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นของขายก่อนละกันนะช่วงนี้ก็ น่าจะได้เห็นแล้วนะครับสำหรับตัว กิจกรรมแจ็คกี้น้อง Monser นะครับ ตัวสี ฟ้าๆนะก็มีปืนมีไอซ์วอลมีอะไรทยอยออกมาบ้างแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตัวอาทิตย์นี้นะครับก็จะถึงคิวของชุดนะสไตล์แจ็คกี้แล้วก็ตัว skin รถสปอร์ตนั่นเองนะครับซึ่งตัว skin รถสปอร์ตนี้ก็จะมาในกิจกรรมเติมเงิน ถ้าเกิดใครที่เติมไปแล้วก็น่าจะได้รับไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เติมนะครับก็ยังมีเวลาให้เติมกันอยู่นะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับตัวแรก วันที่ 13 ถึง 19 นะครับ เติมเงินมี 2 ขั้นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือขั้นแรก 99 เพชร จะได้ตัวเลเวล Booyah Pass นี้ไป 5 เลเวลนะครับ ไหนๆก็เข้ามาซื้อไปสัก 300 เวลกัน เราก็ได้ไป 5 เลเวลนะครับ 5 เลเวลก็จะแล้วแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่เลเวลไหนนะครับก็จะปลดของไปเรื่อยๆ ส่วนอีกขั้นหนึ่งนะครับก็ขั้น 199 diamond หรือว่า 199 เพชรเนี่ยถ้าเติมเข้ามานะครับน้องจะได้เป็นตัว skin รถสปอร์ต ระดับสีทองตัวใหม่ มี stat ด้วยนะครับ stat ก็คือความเร็วสูงสุดนี้จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ความเสียหายลดความเสียหายจะเพิ่มขึ้นก็คือถึกขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะ เสียการควบคุมไปก็คือจะ เลี้ยวได้แบบลำบากนิดหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะ มีรถที่ stat เสียการควบคุมมันค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้พี่ใช้อันนี้อยู่นะครับแมคลาเรน ความจริงอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีแล้วแต่จะชอบ นะว่าแบบ อยากรถพังไวหรือว่าอยากแบบบังคับง่ายๆส่วนตัวนี้ก็จะบังคับยากขึ้นนิดหนึ่งแต่ว่าก็ได้ ความเร็วกับการถึกเข้ามานะครับซึ่งต้องบอกว่า skin น่ารักมากดูดิ เป็นหน้าเจ้าแจ็คกี้ นี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าแจ็คกี้เป็นตัวอะไรนะหน้าเหมือนกิ้งก่าแต่สีฟ้า หรือไดโนเสาร์หรือมังกร เอาเป็นว่ามันคือแจ็คกี้199 เพชรเองได้รถที่มีสถานะด้วยนะครับแถม ต้องบอกว่าเงินที่เติมไปก็ไม่ได้ไปไหนนะครับเงินที่เติมไปก็ยังอยู่กับน้อง ก็ เติมไปทำอะไรเติมไปเล่นกิจกรรมต่อไปไง นะกิจกรรมต่อไปนะครับก็จะมาวันที่ เท่าไหร่วะ15 ถึง 29 นะครับ15 ถึง 29 อันนี้เนี่ยจะมี 2 ชุดหลักๆอยู่ในกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมตู้สุ่ม 8 ที ซึ่งชุดแรกนะครับชุดแรก ก็จะเป็นความจริงเป็นชุดคู่กันแหละนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย ชุดแนวแจ็คกี้เหมือนเดิม นะ อันนี้นะครับอันนี้คือชุดแรก นี่ มีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกัน ซูมให้ดู ถ้าตอนที่เราวิ่งเร็วเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะ นี่ ชึบ ชึบ ทีละชิ้น ซูมเอาแบบไกลๆกันไกลๆกัน นี่ชุดเซตนี้ถือว่าน่ารักอยู่นะ ดูเสื้อนะครับก็ เอากดผิด เป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีแดงนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ตรงที่แขนด้านซ้ายนะจะมีเจ้าแจ็คกี้ออกมาคอยพ่นไฟอะไรของมันเนี่ย กางเกงเนี่ยไปใส่ได้กับชุดอื่นด้วยนะครับเป็นกางเกงวอร์มขายาวด้านหนึ่งสีแดงด้านหนึ่งสีน้ำเงินอันนี้สวยดีนะครับ รองเท้าก็แปลกดีเหมือนเป็นแบบกำลังจะโดนงับอยู่นะครับเป็นหน้าแจ็คกี้อยู่ที่รองเท้า part ต่อมาเป็นทรงผมนะครับทรงผมเป็นสองสีนะแจ็คกี้มันเป็นแบบสีแดงกับสีน้ำเงินอ่ะอันนี้ก็ทรงผมก็เอามา ก็คือตัว base ทรงผมเนี่ยจะเป็น สีน้ำเงินนะครับแล้วก็ตรงปลายข้างหัวข้างบนหัวเนี่ยเป็นสีแดง part สุดท้ายเป็นการแต่งหน้านะครับแต่งหน้าแบบดุๆโหดๆหน่อยจะสวยนะ แต่งหน้าแจ็คกี้สไตล์ แล้วก็เปิดรออะไรนี่จะแต้มแบรนด์ด้วย นี่อยู่ในแบรนด์กรีสปรีนะครับ แบรนด์พอยต์ถึงรับของ ครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นระดับสีทองเหมือนกันตัวนี้ คล้ายๆกันนะครับของผู้ชายนี่จะมีแค่4ชิ้นนะครับก็คือตัวทรงผมเสื้อกางเกงรองเท้านะครับ part นี้พี่ชอบกางเกงกับทรงผมเท่ดู หมุนที่ดูใกล้ๆกัน ใกล้ๆ ถ้าแยก part นะครับ part แรก ในเกมวิ่งหนีไหมรถเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม โอ้โหดูดพลังเข้ามา นี่จะมีแบบ มันเป็นปากแจ็คกี้อยู่สองฝั่งเลยนะครับที่ทั้งแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีตัวหน้าแจ็คกี้อยู่ด้วยมีเอฟเฟกต์เห็นปะตาขยับได้ลิ้นขยับเหมือนเป็นลิ้นขยับ เนี่ยแบบไปแล้วก็มีเอฟเฟกต์ เหมือนเป็นไฟออกมานะครับตัวนี้ นี่คือ part เสื้อ part กางเกง นี่เท่ดี นะเป็นกางเกง สีดำแต่งลายด้วยสีแดงกับน้ำเงินแล้วก็จะมีฝั่งหนึ่งเหมือนเป็นกระเป๋าแต่ว่าเป็นกระเป๋าที่มีเอฟเฟกต์นะครับมีลิ้นแจ็คกี้อยู่ฮะแผลบๆเนี่ย เท่ part รองเท้านะครับรองเท้าก็จะคล้ายๆของผู้หญิงแต่ว่าของผู้ชายจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นแบบเหมือนไฟกำลังวิ่งอยู่ นะครับ ทรงผมก็เท่ นี่ของผู้ชายเป็นทรงผมแดงล้วนนะครับไม่ได้มีผสมสีน้ำเงิน ทรงแนวแบบอนิเมะญี่ปุ่นนะครับ พระเอกหัวแดงอะไรอย่างนี้ ถือว่าทำทรงมาสวยนะครับทรงนี้ใช้ได้เลย มีความละเอียดอยู่ดูดิ จับเป็นช่อๆไปผมสวยเปิดดีรออะไร นะ อันนี้ก็เป็น 2 แพ็คที่อยู่ในกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่ง มาในกิจกรรมตู้สุ่ม8ทีนะครับ อย่างที่บอกก็ใครดวงดีก็จะถูกมากๆ ใครดวงซวยก็ ไม่แพงมากนะครับ ก็ไม่แพงมาก เพราะมีการันตี ราคาเริ่มต้นก็คืออยู่ที่ 9 เพชรนะครับ แล้วก็ 19 เพชร 49 99 นะครับ 199 299 399 แล้วก็ 499 นะครับ ก็คือสุ่ม 8 ครั้ง นะ ถ้าดวงดีก็อาจจะได้ตั้งแต่แบบ 9 เพชร 19 เพชร อะไรก็ว่าไป ดวงซวยๆก็หมดตู้นะครับ คือถึงชั้นที่ 7 เนี่ย มันมี 8 ชั้นใช่ป่ะ ถ้าถึงชั้นที่7นะการันตีชุดแน่นอน 1 ชุดอะจะอยู่ที่ 1,073 เพชรนะครับ แน่นอนเลยได้ชัวร์1ชุด ไม่รู้ว่าชุดผู้ชายผู้หญิงอะได้แน่ๆ แล้วก็พอกดอีกครั้งหนึ่ง499 เพชรเนี่ย มันก็จะรวมกันอยู่ที่ 1,572 เพชร อันนี้ก็คือได้ 2 ชุดเลย การันตีว่าจะได้ทั้งชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับ แต่ถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้ตั้งแต่แรกๆ ก็หวังว่าจะดวงดีแล้วกันนะ เพราะไม่เกี่ยวกับพี่นะครับ การที่น้องดวงดีหรือดวงซวย ก็ขอให้ดวงดี น้องดวงดีหรือดวงซวยไม่ได้ทำให้พี่เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเชิญขอให้ดวงดีทุกคนจะได้เลิกด่านะครับ เลิกบ่น สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว